สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับนะ วันนี้ผมก็มีเวลาแล้วนะครับ ก็เอาลูกป้อน เอ่อ ลูกป้อนริงเน็คนะครับ มาโชว์เพื่อนๆนะครับนะ ก็ตอนนี้น้องหิวหนักมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมป้อนให้แค่มื้อเดียวเองนะครับ อ่า เพราะว่าไป ไปทำงานมานะครับ เลยไม่มีเวลาดูแลน้องนะครับ ก็เอาอาหารไข่นะครับ อ่า ทิ้งไว้ในกรงให้น้องนะครับนะ ก็วันนี้เย็นๆผมก็มีเวลาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาให้อาหารน้องตอนเย็นนะครับนะ ตอนนี้นะครับนกของผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่กินน้อยนะครับนะ เพราะว่าเขาเป็นวัยที่ค่อนข้างที่จะต้องฝึกหัดนะ หัดกิน อ่า อาหารเม็ดแล้วนะครับนะ แต่ถ้าผมมีเวลาผมจะ อ่า มารีวิวอาหารหลักของนกให้นะครับ อาหารวัยกำลังหัดแทะนะครับนะ แต่ผมยังไม่มีเวลานะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมก็มาป้อนลูกป้อนให้น้องก่อนนะครับ วันนี้นะ ให้น้องได้กินก่อนนะครับ เนาะ ก็น้องกินน้อยมากเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ที่เขาร้องเขาไม่ได้ร้องกลัวนะครับ เขาไม่ได้ร้อง อ่า อะไรนะครับ คือเขาร้องหิวนะครับนะ เขาร้องหิวนะ อ่า ให้เขาร้องไปนะครับ อนาคตนะครับ ถ้านกที่ร้องเก่งๆ ร้องหิวเก่งๆนะครับ ร้องอ้อนเก่งๆนะครับ จะเป็นอนาคตที่นกที่พูดจะพูดเก่งมากเลยนะครับนะ อ่า อันนี้เป็น เป็น อ่า เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าน้องร้องดังร้องขออาหารอย่างนี้นะ อ่า อนาคตเขาจะพูดเก่งนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมกำลังชงอาหารป้อนให้น้องก่อนนะครับ น้องกินน้อยนะครับ น้องกินน้อยมากนะครับ ยังไม่รู้ช่วงนี้ไม่รู้ปริมาณเลยว่าน้องกินมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลน้องเลย แป๊บนึงลูก แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะ อ่า ตอนนี้หิวหนักมากเลยนะครับ อ่า ให้ลองไปนะครับ ให้ลองไป อยู่นี่ เฉยๆลูก เฉยๆ เฉยๆก่อน เฉยๆ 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 เดี๋ยวพ่อต้องไปซื้อข้าวโพดให้กินแล้วนะ นะครับ นะ เฉยๆครับ แป๊บนึง นะ หิวนะครับ นะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆที่คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเข้าไปตอบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ อ่า สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเวลาผมจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ทุกคนนะครับนะตอบทุกคำถามนะครับนะ ตอนนี้น้องก็อยู่ช่วงวัยหัดแทะแล้วนะครับนะวัยหัดแทะแล้วนะครับก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออาหารเม็ดนะครับข้าวโพดนะครับแล้วก็ เม็ดมิลเล็ตนะครับนะให้น้องเขาไว้แทะได้แล้วนะครับวัยนี้นะครับแล้วก็ ต้องฝึกให้น้องกินได้แล้วนะครับเรานะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีฝึกให้นะครับว่าเวลาฝึกให้น้องกินอาหารเม็ดฝึกยังไง ทำยังไงให้น้องถึงเชื่องทำยังไงให้น้องติดมือคนนะครับทำยังไงให้น้องแบบ เชื่องครับเชื่องสุดๆไม่หนีคนนะครับนะไม่หนีคนอันนี้ตอนนี้นกผมก็ตัวโตขึ้นนะครับนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะป้อนอาหารให้กับลูกป้อนริงเน็ตแล้วนะครับนะ ร้องหนักมากเลยร้องหนักมากเลยเพื่อนๆคนไหน มีข้อสงสัยสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเวลาผมจะมาตอบทุกคำถามนะครับนะตอนนี้ เพิ่งจะมีเวลานะครับ ทำงานด้วยนะครับเลี้ยงนกไปด้วยนะครับนะ ก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ให้ได้รับความรู้กันนะครับ อ่ะแป๊บนึงลูกแป๊บนึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหิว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 นะครับหิวน้องหิวนะ น้องหิวอ่าแป๊บนึง มา อ่ะมัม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  ป้อนอาหารให้เขาแล้วก็เรียกชื่อชื่อเรียกชื่อเขาไปด้วยนะครับนะ จัมโบ้ หรือใครมีวิธีที่สอนน้องก็ ลองเรียนรู้ด้วยตนเองได้เลยนะครับนะ เอาจากคลิปผมไป ดัดแปลงนะครับนะ อันนี้ของผมก็น้องเขาหิวนะครับผมก็ไม่อยากจะฝึกอะไรน้องเยอะเพราะว่าถ้าเราฝึกน้องเยอะเดี๋ยวน้องจะกินน้อยไปนะครับนะผมก็ขี้เกียจฝึกน้องนะครับ ถ้าบางคนมีเวลาว่างก็ ป้อนไปด้วยแล้วก็ฝึกเรียกไปด้วยนะครับเรียกชื่อไปด้วยให้น้องเดินเข้าหานะครับนะแต่นี่ผมค่อนข้างที่ ชอบสงสารน้องนะครับ เห็นน้องหิวก็ต้องรีบป้อนให้ทันทีเลยนะครับนะ ก็ไม่อยากจะ เอ่อ ให้น้อง หิวนานนะครับนะถ้าเขาหิวนานปั๊บเขาจะกินได้น้อยแต่ถ้าเขาหิวจัดๆเราก็ต้องรีบป้อนให้เขานะครับเขาจะได้กินเยอะๆนะครับนะ อันนี้ลูกยังไม่หมดเลย นี่เขาเริ่มจะอิ่มเลยนะครับแต่ว่าผมพยายามที่จะป้อนให้เขาได้กินเยอะๆนะครับนะ อ่ะกินน้อยมากครับกินน้อยมากกินน้อยมากๆเพราะว่าเขาช่วงวัยแทะแล้วนะครับวัยแทะก็ต้องเตรียมข้าวโพดดิบนะครับแล้วก็อาหารนะครับ อาหารเอ่อมิเล็ตนะครับเมล็ดมิเล็ตนะครับนะ อ่าหรืออ่า เมล็ดทานตะวันก็ได้นะครับนะเมล็ดทานตะวัน หรือผลไม้ก็ได้นะครับนะผลไม้ก็เขาก็ส่วนมากอาหารหลักของเขาก็คือผลไม้นะครับนะนกนะ ก็ จะมีกล้วยก็ได้นะครับกล้วยก็ได้ นะครับ ก็ นะ กล้วยก็ได้แล้วก็ พริกก็กินนะครับนะแต่แต่ต้องไวโตนิดนึงถึงจะกินได้นะพริกพริกสดนะครับพริกชี้ฟ้าอะไรเงี้ยนะครับนะพริกชี้ฟ้า อ่า โอเค เนาะก็วันนี้